สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น FM 103 MHz สิทธิผู้พิการด้านการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะ 1. บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ลดหย่อนค่าโดยสารครึ่งราคาสำหรับคนพิการ เฉพาะเส้นทางการบินในประเทศ โดยคนพิการต้องแสดงบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ลดหย่อนค่าโดยสาร25%สำหรับผู้ช่วยเหลือคนพิการ 2. บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.สำหรับรถโดยสารของบขส.และรถร่วมบริการในเส้นทางรถโดยสารหมวด 2 และหมวด 3 หมวด 2 เส้นทางที่มีต้นทางจากกรุงเทพมหานครไปยังต่างจังหวัด หมวด 3 เส้นทางระหว่างจังหวัดที่ไม่มีกรุงเทพมหานครเป็นต้นทางปลายทาง ลดหย่อนค่าโดยสารสำหรับคนพิการครึ่งราคาไม่รวมค่าธรรมเนียม โดยคนพิการต้องแสดงสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋ว 3. องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.รถโดยสารประจำทางของขสมก.และรถของผู้ประกอบการที่เดินรถร่วมกับขสมก.ในเส้นทางรถโดยสารประจำหมวด 1 ในเขตกทม.และจังหวัดที่มีเส้นทางต่อเนื่องและหมวด 4 กทม.ลดหย่อนค่าโดยสารสำหรับคนพิการครึ่งราคา โดยคนพิการต้องแสดงสมุดบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋วเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการยกเว้นค่าโดยสาร 4. การรถไฟแห่งประเทศไทย รถไฟไทย ลดหย่อนค่าโดยสารสำหรับคนพิการ 50% และสำหรับผู้ติดตาม 25% ไม่รวมค่าธรรมเนียม โดยต้องแสดงสมุดหรือบัตรประจำตัวต่อเจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋ว 5. บริษัทรถไฟฟ้ากรุงเทพหรือรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการ โดยคนพิการต้องแสดงสมุดประจำตัวคนพิการหรือบัตรประจำตัวคนพิการแบบสมาร์ทการ์ดต่อเจ้าหน้าที่จำหน่ายตั๋ว เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการยกเว้นค่าโดยสาร 6. บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถไฟฟ้า BTS ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท โดยคนพิการจะต้องแสดงสมุดประจำตัวคนพิการหรือบัตรประจำตัวคนพิการแบบสมาร์ทการ์ดต่อเจ้าหน้าที่ 7. Airport Rail Link หรือ Airport Link ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท เฉพาะรถไฟฟ้าสีน้ำเงินซิตี้ไลน์เท่านั้น โดยคนพิการต้องแสดงสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่ สำหรับรถไฟฟ้าสายสีแดงไม่ยกเว้นค่าโดยสาร 8. บริษัทเรือด่วนเจ้าพระยา ยกเว้นค่าโดยสารสำหรับคนพิการทุกประเภท โดยคนพิการต้องแสดงสมุดหรือบัตรประจำตัวคนพิการต่อเจ้าหน้าที่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย